สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อเห็ดพี่น้องค่ะมื้อนี้มาแต่เช้าค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแน่ค่ะ เห็ดค่ะเห็ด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 พี่น้องเบิ่งแน่ค่ะ หลายแห้งพี่น้องพูน ปาดพี่น้องเห็ดค่ะแบบหลายค่ะ พูนหมานค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้แต่ดอกงามๆพี่น้อง งามคักงามคักพี่น้องหลายพร้อมหมานหมานพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ดอกกำลังพอดีเลยค่ะ งามเลยโอ้โหโหโห โห งามแห้งพี่น้อง นี่แต่ดอกงามๆ โอ้สุดยอดเลยค่ะเห็ดค่ะเห็ด เบิ่งแน่ค่ะพี่น้องโผนโผน เต็มเลยค่ะ โอ้สุดยอดจริงๆหมานหมานหมาน เห็ดจ้า หมานค่ะพี่น้องพ้อเห็ดจ้ามีแต่ดอกงามๆหมานหมานจ้า